พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่น่ากังวลคือเรื่องของหนี้เสียเนาะล่าสุดในเอกชนเขาส่งสัญญาณหนี้เสียในกลุ่มธุรกิจเช่าซื้อลีสซิ่งตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะคะ มีสัดส่วนกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของหนี้ครัวเรือน หรือมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ทางคุณสุพนิษฐ์อึ้งอารี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท SeniorCom จำกัด บอกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะคะในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี จากปกติสัดส่วนหนี้ครัวเรือนไม่ควรเกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ค่ะ ซึ่งความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ โดยเฉพาะธุรกิจเช่าซื้อลีสซิ่งเนี่ยมีมูลค่าสินเชื่อคงค้างสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ณ สิ้นปี หกเจ็ด คิดเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ครัวเรือนทั้งหมดของไทย ทำให้แบงก์ชาติเนี่ยต้องออกกฎหมายควบคุมธุรกิจเช่าซื้อลีสซิ่ง ซึ่งจะประกาศบังคับใช้เดือนธันวาคมนี้นะคะ วันที่ สอง ธันวาคม โดย หนึ่งในสาม ของธุรกรรมเช่าซื้อลีสซิ่งเนี่ยมาจากผู้ให้บริการ non-bank ค่ะ โดยยังมีผู้ประกอบการกว่า หนึ่งพัน รายที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ และยังไม่รวมหนี้นอกระบบ ซึ่งแบงก์ชาติก็ต้องไปเร่งกำกับดูแลเพื่อป้องกันการคิดดอกเบี้ยเกินจริง ลดความเสี่ยงหนี้เสียและสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนทีนี้ผลลัพธ์ที่คาดหวังหลังจากจะบังคับใช้กฎหมายนี้แล้วเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์ยังไง อย่างเช่น ผู้ให้บริการคุณต้องรายงานข้อมูลการชำระหนี้ต่อแบงก์ชาติ ลูกค้าต้องเข้าถึงข้อมูลหนี้ได้ครบถ้วน ลดปัญหาการก่อหนี้ซ้ำซ้อน ระบบกำกับดูแลเข้มแข็ง และลดความเสี่ยงที่จะเกิดหนี้เสียในอนาคตค่ะ
มาเพื่อควบคุมผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อกลุ่มของรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลย เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการควบคุมมาแล้วในระดับหนึ่งแต่จะเป็นในส่วนของ line product อื่นๆแล้วก็มีข้อยกเว้นให้กับกลุ่มนี้ แต่จากว่าในข้อบังคับของครั้งนี้เนี่ยจะได้มีบทลงโทษกำกับไว้อย่างชัดเจน ว่ากรณีที่ไม่รายงานตัวจะมีบทลงโทษที่เป็นค่าปรับต่างๆ ที่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะแต่สูงสุดเนี่ยก็จะถึงหนึ่งล้านบาท หรือว่าก็จะมีบทลงโทษที่ถึงขั้นจำคุกเลย ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามข้อกำหนดค่ะ
ทีนี้หน้าที่ของผู้ประกอบธุรกิจหลังจากกฎหมายนี้ประกาศใช้ก็คืออย่างนี้ค่ะ หนึ่ง คุณต้องไปลงทะเบียนรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะคะ ก็ให้ลงทะเบียนจนถึงเดือนกันยายนนี้ สอง เลยก็คือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ อย่างเช่นคุณต้องเปิดเผยข้อมูลให้ลูกค้าอย่างครบถ้วน มีการจัดทำบัญชีเก็บรักษาข้อมูล และสุดท้ายค่ะ รายงานผลการดำเนินงานตามที่แบงก์ชาติกำหนดแล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์บทลงโทษจะเป็นอย่างไรดูตรงนี้เลยค่ะ สำหรับบทลงโทษกรณีที่คุณไม่แสดงข้อมูลลูกค้าเนี่ยปรับ ห้าแสน บาท รายวันไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าคุณไม่จัดทำบัญชีปรับ หนึ่งล้านบาท รายวันไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และกรณีคุณขัดขวางเจ้าหน้าที่จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ